สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลลิตา วงศา ชื่อเล่น หนิง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนหนองสนพิทยาคม กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ปัจจุบันกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนาทมจังหวัดนครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์ทองอ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นจบจากโรงเรียนสังขะนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทานะคะ สาขาธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชาติเขียมจันทร์ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟ จบจากโรงเรียนหนองบัวฮีวิทยาคม ปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาการท่องเที่ยวและการโรงแรมอุบลราชธานี ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ชื่อนางสาวกาญจนาดอนพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มนะคะ จบจากโรงเรียนหนองเข้าวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่อาชีวศึกษาเรียนนกทานะคะ อยู่สาขาธุรกิจการพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะทำงานไปเรียนไปนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาฝึกงานที่นี่นะคะพี่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่อยู่พนมไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรพีนันท์ จันทแจ่ม ชื่อเล่นนัตตี้ จบจากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปวส 2 สาขาการโรงแรม ปัจจุบันทำงานที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน พัทยา จังหวัดชลบุรี แผนกฟู้ดแอนด์เบเวอเรจ ตำแหน่งเวทเทรสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิดาคำคง ชื่อเล่นชื่อโน้ตจบจากโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ ปัจจุบันเรียนสาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรม ปัจจุบันทำงานที่ Fishman Harbor Urban Resort อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเปียพร จิตอัคระ ชื่อเล่นหวาน สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม จบจากโรงเรียนหนองบ่อวิทยานุกูล ตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ปัจจุบันทำงานที่สิริเพ็ญแมนชั่น ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ชื่อนางสาวพิยาพงษ์เงิน ชื่อเล่นไหม จบจากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร กำลังศึกษาสาขาธุรกิจสถานพยาบาล ตอนนี้ทำงานที่บริษัทคาราบาวตะวันแดง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรัญญาพินิสาร ชื่อเล่นชื่อจี๊ด จบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนธรรมวรวิทยา จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ปวส 2/3 ปัจจุบันดิฉันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัย 2 จังหวัดสมุทรสาคร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนาภรณ์ แดงละไมค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิด จบการศึกษาจากโรงเรียนแวงพิทยาคมค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่สาขาธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ที่ทำงานปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลนาชัย 1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาพร นามเกต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จบจากโรงเรียนหนองบ่อวิทยานุกูล อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ปัจจุบันทำงานที่สิริเพ็ญแมนชั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวรรณ เข็มพันธ์ ชื่อเล่นตุ้ม จบจากโรงเรียนป่าติ้ววิทยา ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา ชั้น ปวส ปีที่ 2 สาขาการบัญชี ฝึกงานที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวนิช กุลดำ ชื่อเล่นชื่อเลาะ เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จบจากโรงเรียนน้ำขุ่นวิทยา เรียนสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงแรมซีนีสปริงโฮเทลค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุธิตากุดองแก้วค่ะ ชื่อเล่นตุ๊กติ๊กค่ะ จบจากโรงเรียนกุดบับพัฒนาศึกษาค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ หนูเรียนสาขาธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ปวส2 ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณเจริญวัย ชื่อเล่นชื่อแอร์ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวส2 สาขาการโรงแรมค่ะ จบมาจากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงแรมเดอะเชลซีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิตาโดยคำดี ชื่อเล่นแนนค่ะ จบจากโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาการบัญชี ทำงานอยู่ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด JP Auditing and Law ลาดกระบังค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิมลรัตน์อนุชัย ชื่อเล่นชื่อแพท จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัย 2 แผนกกายภาพบำบัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีรรัตน์คนคล่อง ชื่อเล่นชื่อเตย จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาการโรงแรม ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัย 2 แผนกกายภาพบำบัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์เรโน ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ จบจากโรงเรียนมหาชัยวิทยาคม ปัจจุบันกำลังศึกษาต่ออยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนทรีสวัสดิ์เกตนา นักศึกษาชั้น ปวส ปีที่ 2 สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษาจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนน้ำขุ่นวิทยา จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรรัตน์บุญจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิก จบม.6 จากโรงเรียนเปิดวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทาค่ะ สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ก็ปัจจุบัน ประกอบงานอยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ อยู่ที่ OPD ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพรนาชื่นค่ะ ชื่อเล่นเจน จบจากโรงเรียนอนุศึกษาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันเรียนอยู่สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ปวส.2 ค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรชนนะคะ ชื่อเล่นขิมค่ะ จบจากโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทาค่ะ สาขาที่เรียนนะคะ สาขาธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ทำงานไปด้วยนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสิริเวชค่ะ แผนกไตเทียมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญนภา อวสาน ชื่อเล่นเฟิร์น จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาการท่องเที่ยวการโรงแรมค่ะ ได้รับการฝึกงานจากโรงแรมมุกดาหารแกรนด์ แผนก F&B ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา ฝ่ายประชาสัมพันธ์งานแนะแนวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพลอยไพลิน นิลสมัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย จบจากโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา จังหวัดสุรินทร์ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทาค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นพรีเมียร์บางคาวบีชรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์คำควร ชื่อเล่นชื่อน็อตครับ จบจากโรงเรียนชัยวานวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทาครับ สาขาที่เรียนครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปัจจุบันทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับ ทำงานที่จังหวัดชลบุรี ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกส์ครับ การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศครับ เกี่ยวกับบริษัทมิตซูบิชิครับ ผลิตรถยนต์นะครับ ส่งออกต่างประเทศนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิตาบุญปก จบจากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร ปัจจุบันกำลังทำงานอยู่ที่โรงแรมเวสต์เวสเทิร์นพรีเมียร์บางเทาบีชรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรวิทย์ แก้วแสนนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอล จบจากโรงเรียนมัธยมแมด จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันศึกษาอยู่สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนราธรใจเพียร ชื่อเล่นชื่อจอย จบจากโรงเรียนนายศึกษารัชมังคลาภิเษก ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา สาขาธุรกิจพยาบาล ฝึกงานที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ปัจจุบันทำงานที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลิงนกทา ตำแหน่งเจ้าที่ประชาสัมพันธ์